สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องข้าวปั้นชิวๆวันนี้เราจะมาทำของเย็นดับร้อนนั่นก็คือโอริโอ้ปั่นทำง่ายๆที่บ้านภายใน1นาที วัตถุดิบมีดังนี้ น้ำแข็ง โอริโอ น้ำตาล และนมนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาตัดกล่องนม เพื่อเทนมลงไปในภาชนะนะครับ เทลงไปเลย หลังจากนั้นนำน้ำตาลใส่ลงไปในภาชนะที่มีนม สำหรับใครที่ชอบกินหวานก็ใส่มากหน่อย สำหรับคนที่ไม่ชอบกินหวานก็ใส่น้อยหน่อย ใน1ซองสามารถใส่ได้ 2-3 ครั้ง แล้วหลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน และตักน้ำแข็งใส่ในภาชนะ แล้วก็เทลงไปในเครื่องปั่น เสร็จแล้วเอานมที่คนกับน้ำตาลเข้ากันมาเทลงไปในน้ำแข็ง หลังจากนั้นเราก็ปั่นน้ำแข็งกับนมให้เข้ากันประมาณหนึ่ง แล้วก็ใส่โอริโอลงไป แล้วก็ปั่น พอเสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปในภาชนะ แล้วก็ตกแต่งด้วยโอริโอ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับโอริโอ้ปั่น ทำง่ายๆที่บ้านภายใน1นาที ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ บาย